สุดเลย
หมดชีวิต
บางอาจ
ไม่ใช่สองจอเล็กใช่ไหม
ฉันเพื่อเธอ
อยากให้เป็นปะล่ะ
ขอบคุณฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวทำนายก่อน คือผู้หญิงที่คุณที่คุณจะ
เก่าค่ะ
มันกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าอยากคุณนะอยากได้คนอ้อนเอาใจหรือเปล่าแต่ผู้หญิงคนเนี้ยไม่ใช่คนอ้อนไม่ใช่คนเอาใจทำแต่งานหาแต่เงิน แล้วก็เป็นคนที่มี connection ค่อนข้างเยอะเป็นคนมีอำนาจบารมีสูง แต่
อืม
แต่ สิ่งที่คุณ สิ่งที่เขามองคุณอ่ะ เขามองว่าคุณอ่ะเด็กกว่าเขา บางครั้งอ่ะคุณก็การตัดสินใจยังไม่เฉียบขาดเท่าเขาอะค่ะ ใช่ ก็ถือว่าได้ผู้หญิงที่ที่ที่เหนือกว่าในส่วนของที่ว่าเรื่องงานเรื่อง connection อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เงินขึ้นไหมเงินไม่ได้ว่ารวยกว่าหรือว่า น้อยกว่านะแต่มองว่าหลักฐาน อาชีพ